แม่สวนสัตว์ค่อนข้างจะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างครับผม เจ้าสัตว์ตัวใหม่ของเรา นั่นก็คือ เปิดกล่อง โอ้โห เจ้าห่าน <laughs> โอ้โห ตอนนี้เจ้าหมูมาส่งแล้วเพื่อน <laughs> เอาละครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปาแปงนะครับกับเกม Let's Build a Zoo สวนสัตว์แห่งการผสมร่าง นั่นเองครับผมแม่สำหรับในวันนี้เราก็เปลี่ยนบรรยากาศมาเล่นเกมบน PC กันบ้างนะสำหรับในเกมนี้จะเป็นเกมที่ให้เราทำการสร้างสวนสัตว์ แล้วก็บริหารนะครับผมจุดเด่นเลยก็คือ เราสามารถทำการผสม DNA ของสัตว์นะครับ เพื่อให้ออกมาเป็นสิ่งมีชีวิตพันธุ์ใหม่ขึ้นมานะครับผม อย่างเช่นเจ้าตัวนี้แม่ตัวอย่างก็มีให้เห็น นอกจากนั้นเราก็ยังสามารถเลือกได้ว่าเราจะเล่นแบบเป็นสวนสัตว์ที่ดีหรือว่าจะเป็นสวนสัตว์ที่ชั่วร้ายนะครับผม มีการขายสัตว์ในตลาดมืดนำสัตว์ไปเป็นอาหารชำแหละเนื้อเป็นอาหารให้กับสัตว์ตัวอื่น และสำหรับในตอนนี้รู้สึกว่าเกมก็กำลังจะมีอัปเดตที่เป็นสวนสัตว์ไดโนเสาร์นะครับ ค่อนข้างน่าสนใจ พี่ก็เลยลองมาเล่นแบบสวนสัตว์ธรรมดาก่อนนะ ถ้าโอเคก็เดี๋ยวจะมาสร้างเป็นสวนไดโนเสาร์ให้ได้ดูกัน แม่เราก็เคยเล่นเกมสวนสัตว์ไดโนเสาร์อยู่บนมือถือนะ เกมนี้ก็น่าจะสนุกไม่แพ้เกมนั้น เปลี่ยนภาษาเป็นภาษาไทยเรียบร้อย เริ่มเล่นกันเลยเถอะ เราจะมาทำการเลือกตัวละครกันก่อนนะ เอาเป็นใครดีเอ่ยคนนี้ละกัน สวนสัตว์ชื่อว่าอาตีซูละกันนะ ไปเลยเพื่อน อู้เปิดสวนสัตว์ใหม่ นี่ดูสิ <laughs> และนี่ก็คือแคทเธอรีนนักลงทุนทำการสร้างกรง เป็นกรงอะไรกันดีกรงหญ้าละกัน สิ่งมีชีวิตที่เราจะได้ตอนเริ่มต้นนี่เป็นอะไรก็ไม่รู้อ๋อสร้างประมาณแบบนี้ใช่ไหมเอ่ยเฮ้ยมาแล้วจ้า จากนั้นก็สร้างประตูตรงนี้ นี่ก็คือผู้ดูแลสัตว์ชาวออสเตรเลีย ไปที่มุมขวาบนแผนที่โลก โอ้โห นี่ก็คือออสเตรเลีย แม่อยู่ไม่ไกลจากประเทศไทยนะ เรามีประชากรกระต่ายเพิ่มขึ้นอย่างไม่คาดคิดได้ยินว่ากำลังทำสวนสัตว์ใหม่ เพราะฉะนั้นก็เราเอามาเลี้ยงสักคู่ดูดีไหมเอ้ย จัดไป โอ้โหกระต่ายตัวผู้กับตัวเมียนะ เลือกกรงที่จะให้เจ้าพวกนี้อยู่ ใส่เข้าไป สวนสัตว์อะไรก็ไม่รู้ มีแค่กระต่ายให้ดู เฮ้ย มาแล้ว มาการขนส่งสัตว์คู่แรกของเราหย่อนลงไป แล้วก็เปิดกล่องครับผม ออกมากระต่าย2ตัวเฮ้ย แม่มิบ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 เสียงร้องน่ารัก เรียกได้ว่ามาถึงก็ตั้งท้องกันเลยเหรอ <laughs> ผสมพันธุ์ตั้งแต่อยู่ในกล่องเลยนะ สามารถปรับเปลี่ยนด้านหน้าสวนสัตว์กันได้ เอาเป็นแบบนี้ละกัน นี่ดูเป็นสวนสัตว์ดีนะครับผม ต้องแบบว่าสร้างน้ำกับ ของเล่นให้เจ้าพวกนี้ โอ้โห จะสร้างแบบไหนกันดีแม่เอาแบบอ่างน้ำแล้วกันนะอุ้ยราคาแพงจังเลย50ไม่เป็นไรเพื่อกระต่ายของเรา สร้างไปประกาศเปิดอย่างเป็นทางการ เปิดสวนสัตว์เรียบร้อยประตูเปิดเฮ้ยมีรถมาแล้วแต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวเราคงต้องสร้างทางเดินกันนิดหนึ่ง ปูกระเบื้องครับผมปั๊บปั๊บปั๊บแม่สวนสัตว์ค่อนข้างจะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างครับผม เชิญไปดูได้เลยนี่กระต่าย2ตัว <laughs> ราคาตั๋ว5เหรียญ คุ้มค่ากับการมาดูอะไรไหมเนี่ยฉันจะไปละไม่มีอะไรให้ทำแล้ว <laughs> สวนสัตว์ของเราก็ยังมีอยู่เท่านี้เองนะแล้วก็ของเล่นนี่จะเป็นลูกบอลให้เจ้าพวกนี้เล่นแบบไม่รู้เบื่อ ลูกหนึ่งไปก่อนนี่ก็คือนักวิจัยสวัสดีฉันเป็นตัวแทนของมูลนิธิองค์กรสวนสัตว์แผนการสร้างศูนย์วิจัยในสวนสัตว์ก็เริ่มขึ้นแล้วนะการวิจัยก็จะช่วยให้เรามีสิ่งของใหม่ๆเข้ามาเสมอต่อไปก็ทำระบบน้ำอ่างน้ำของสัตว์อยู่นอกเขตของปั๊มน้ำย้ายปั๊มน้ำมาใกล้ๆโอ้โหศูนย์วิจัยก็อยู่ตรงนี้ไปก่อนละกันนี่ไงน่าจะเป็นปั๊มน้ำโอ้โหต้องย้ายมาอยู่ที่ตรงนี้ไปก่อนมีน้ำกินแล้วเพื่อนอย่าเพิ่งไปพูดถึงการผสมร่างสัตว์พันธุ์แปลกกันเลยตอนนี้เลี้ยงให้รอดไปก่อนต้องทำการสร้างร้านค้ากันด้วยนะพวกร้านค้าก็จะเป็นที่หยอดเหรียญตู้อะไรต่างๆนะสามารถหมุนได้ไหมนะเอาเป็นว่าสร้างไว้ก่อนบูธของฝาก จ้างคนนี้โอเค ส่วนใครหิวก็มีร้านฮอทดอกเดี๋ยวผมป๊าบโอ้โหดูเงิน <laughs> เงินเหลือ200ภารกิจต่อไปก็คือเราต้องวิจัยสิ่งของในศูนย์วิจัยนะเราจะเริ่มวิจัยจากอะไรกันดีเอ่ยที่นั่ง แล้วก็ต้นไม้หรือจะเป็นของเล่นสัตว์กรงทะเลทรายเฮ้ยจัดไป กรงทะเลทรายมาแล้วสิ่งมีชีวิตบางชนิดก็ต้องการพื้นที่ที่แตกต่างกันนะฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าจะมีสวนสัตว์เปิดในเมืองฉันได้ไปสำรวจมาแล้วแหละบางทีคุณอาจจะต้องการให้อาหารสัตว์ของคุณหน่อยนะสร้างห้องเก็บของสำหรับเก็บอาหาร ไปไว้ที่ตรงไหนกันดีไกลๆนิดหนึ่งโอเคจ้างคนห้องเก็บอาหารตอนนี้ก็เก็บฟางที่สำหรับให้กระต่ายได้กินอยู่นะตรงนี้ก็เป็นบริเวณพื้นหญ้าละกันเพื่อเพิ่มความสดใสให้กับแม่พื้นที่ของเราต้องจ้างภารโรงกันด้วยนะโอ้โหขยะเต็มไม่มีคนทำความสะอาดจัดหาพนักงานเปิดรับตำแหน่งที่ว่างตอนนี้เราสามารถทำการสร้างกรงทะเลทรายได้นะครับผมเราก็จะสร้างเผื่อไว้ก่อนดีไหมนี่ใหญ่ๆนิดนึงโอเคประตูก็อยู่ที่ทางนี้กรงทะเลทรายมาแล้วจ้าสวัสดีเราเจอสุนัขตัวนี้ดูเหมือนว่ามันจะหลงทางอยู่นะมันเป็นโกลเด้นหรืออะไรนี่แหละเราจะทำยังไงกับมันดีจับมันเป็นสิงโตแล้วก็แสดงโชว์ <laughs> จ่าย50เพื่อโฆษณาตามหาเจ้าของจะได้รับแต้มความดีกันด้วยแม่แต้มความดีก็จะเป็นสีทองส่วนแต้มความชั่วร้ายจะเป็นสีม่วงประกาศหาเจ้าของซี่ปะโถ เราจะสร้างสวนสัตว์ที่เป็นสิ่งที่ดีหรือว่าสวนสัตว์แห่งความชั่วร้ายต้องเลือกอย่างระมัดระวังเฮ้ยกระต่ายออกลูกแล้ว เฮ้ยทำไมออกลูกเป็นสีน้ำตาล รู้สึกว่ากระต่ายสีขาวผสมพันธุ์กันจะมีโอกาสออกลูกสีน้ำตาล 45% ใช่ไหมอ๋อแบบนี้นี่เอง ไปที่ศูนย์วิจัยมีแต้ม8แต้ม เฮ้ย แล้วก็อันนี้สถานอนุบาลสัตว์ คัดเลือกสายพันธุ์มาผสมกันค้นหาสายพันธุ์ใหม่ๆ แล้วก็จัดไป อย่าโอ้โห ตกแต่งรูปปั้นอะไรก็ไม่รู้ ค่อยๆขยายการวิจัยไปเรื่อยๆนะปลดล็อกของเล่นไปก่อน อุ้ยถังขยะ ส่วนอันนี้ก็ต้นไม้ช่วยให้สวนของเราดูดี เพิ่มการตกแต่งให้กับสวนสัตว์ จัดไปอย่า โอเค ตอนนี้ก็ค่อนข้างจะโอเคแล้วนะ สัตว์ใหม่ที่แลกได้ สัตว์สำหรับการแลกเปลี่ยน เน้นการตกแต่งให้สวยงาม นี่มีดอกทิวลิปเดี๋ยวผมเพิ่มบรรยากาศให้ดูน่ากิน เพิ่มความร่มรื่นด้วยการเพิ่มต้นไม้เข้าไปนะ ไหนดูซิตอนนี้ไปที่แผนที่โลก อ๋อ นี่มันก็คือ เฮ้ย สถานสงเคราะห์สัตว์ เราสามารถนำมาดูแลได้นะครับผม เป็นกระต่ายตัวผู้ตัวนี้ป๊าบ แล้วก็กระต่ายตัวเมีย เผื่อไว้ผสมพันธุ์ นี่จัดไปกรงนี้ เราน่าจะทำการแก้ไขกรงนิดหนึ่ง โอเค รองรับสัตว์ที่มากขึ้น ที่ตรงนี้มีการแลกเปลี่ยน เฮ้ย ที่ลอนดอน อยากจะเอากระต่ายมาแลกเปลี่ยนกับพวกเป็ดหรือว่าพวกห่านวะเนี่ย เจ้ากระต่ายตัวนี้ทำการแลกเปลี่ยนนี้ สัตว์ใหม่มาแล้วจ้า ห่าน2ตัว อยู่ที่ทะเลทรายได้ไหมนะ วางไปก่อน ตัวแทนจำหน่ายตลาดมืด เป็นคนที่ชอบทำผิดกฎหมายใช่ไหม ขายสัตว์ครอบครองหายากบางชนิดให้กับเราได้ด้วย ใครจะไปสนใจเรื่องศีลธรรมล่ะ รายงานให้กับตำรวจไปดิ โอ้ยเรียบร้อย พ่อค้าประเภทนี้มักนำสัตว์ที่ใกล้สูญพันธุ์ออกมาจากแหล่งที่อยู่อาศัยตามธรรมชาติมาขายให้กับเรา การลักลอบล่าสัตว์อย่างผิดกฎหมายทำให้สัตว์ถูกคุกคามแล้วก็ใกล้สูญพันธุ์นะ ถูกจับกุมเรียบร้อย เพราะว่าเราแจ้งเบาะแสไปแล้ว โอ้โห ตอนนี้ก็หุยมีสัตว์ใหม่กำลังขนย้ายมาแล้ว เปิดกล่องกระต่ายสายพันธุ์ใหม่ ไหนดูซิอ๋อ เป็นการผสมระหว่างกระต่ายสีขาวกับกระต่ายสีน้ำตาล มีโอกาสได้ลูกหลานสีนี้ 28% เฮ้ย มีสัตว์ใหม่มาส่งแล้วจ้า ดูซิ เจ้าสัตว์ตัวใหม่ของเรา นั่นก็คือ เปิดกล่อง โอ้โห เจ้าห่าน <laughs> ในตอนนี้เราสามารถซื้อที่ดินขยายสวนสัตว์กันได้นะ อ๋อ โอเค เจ้าห่าน ขอดูหน่อย อุ้ย ชอบการอยู่แบบเป็นหญ้า <laughs> เราต้องปรับเปลี่ยนที่อยู่อาศัยให้กับมันแล้วนะ ย้ายกรงนี้มาไว้ที่ตรงนี้ไปก่อน แล้วก็ขอทำการสร้างกรงใหม่นะ มาไว้ที่ตรงนี้ ปราบ โอเค จัดการอะไรบางอย่างมาเรียบร้อยนะ ยังไม่มีน้ำดื่ม เอาเป็นถังไม้ละกัน วางไว้ซักตรงนี้เฮ้ จึ๊บของเล่นก็ต้องมีด้วยเดี๋ยวผมสีม่วงไปดีส่วนของตกแต่งก็เป็น หินก้อนเล็กแล้วก็ต้นเฟิร์นละกันในกรงกระต่ายก็นี่มีพวกหญ้านะครับผมให้แบบว่าพวกมันได้หลบซ่อนมีสัตว์ตัวใหม่มาหรือยังเฮ้ยมีเจ้าหมูช่วยเหลือไป ใส่เจ้าหมูไปก่อนแม่รออีก1วันโอ้โหขึ้นด้านบนหรือว่าด้านข้างดีเอ่ยด้านบนไปก่อนซื้อที่ดินราคา300โอ้โหอุ้ยยังกว้างส่วนด้านข้างตรงนี้ถ้าจะซื้อก็ 1,000 นะผมตอนนี้เราก็แม่ถมพื้นที่เป็นสีเขียวเรียบร้อยแล้วนะเตรียมพร้อมในการทำสิ่งต่างๆเจ้าพวกนี้ ยังไม่ถึงวัยสืบพันธุ์หรือเปล่ายังไม่มีการตั้งท้องเลยนะโอ้โหเป็นเกมที่ใช้เวลาในการแม่บริหารจัดการค่อนข้างจะยาวนานกันเลยทีเดียวนะในการเล่นโอ้โหตอนนี้เจ้าหมูมาส่งแล้วเพื่อน แม่เจ้าหมูตัวนี้ชอบอาศัยอยู่ที่หญ้ากันอีกแล้วล่ะ นี่อะไรเนี่ยสรุปท้ายสัปดาห์ก็ต้องมีการจ่ายเงินเดือนอะไรแบบนี้ด้วยนะรู้สึกว่าเจ้าหมูก็ไม่เหมาะกับกรงทะเลทรายอีกแล้วสร้างเป็นแบบนี้ เขียวๆไปก่อนแล้วก็ย้ายเจ้าหมูไปไว้ที่ตรงนี้ฟรืบโอเคนะครับผมก็ สำหรับใน part นี้เราก็คงต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะมีสัตว์อยู่ไม่กี่ชนิดแต่ก็รู้สึกค่อนข้างจะเล่นยากกันเลยทีเดียวสำหรับใน part หน้าเดี๋ยวเราจะมาทำอะไรกันต่อนั้นก็ต้องคอยติดตามกันนะครับผมเดี๋ยวเราจะต้องให้เจ้าพวกนี้ผสมพันธุ์ออกมาเยอะๆกันเลยนี่กระต่ายดูสิออกลูกมาเพียบในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์นะครับผมกดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วยจะได้เป็นกำลังใจให้กับพี่อาตี๋ในการทำตอนหน้านะครับผมในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ